จุ๊บเลย โอ้ ลุงชัยมาให้จุ๊บหน่อยอ่าไม่จุ๊บละมา
อ่ะบจุ๊บละเดี๋ยวถ่าย
ครับผม
มา เดี๋ยวจ้างใส่หมวกเฮ้อ
อ๋อเดี๋ยวช้างใส่หมวกอ่ะใส่หมวกหน่อยดูช้างนะครับช้างที่นี่น่าฮักขนาดนะครับปางช้างแม่แตง นี่คือเป็นการเออ
เอ๊ะเป็นยังเป็นยังครับ
เออใช่ลุงชัยอย่างใหญ่น่ะ
จืด ปล่อยเส้น แล้วก็กินยาตาย
เอาเขี้ยวเข้ากันหันเลย
ก็ขิงยังมันเนี่ย
ไอ้ครับผม มาปะกันแถมแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ผมจะพา เอฟ ซี ทุกท่านนะครับมาแอลมาชมปางช้างแม่แตงครับ
ครับ
ผมมาเคยมาสักเตื้ออยู่เชียงใหม่นะครับ วันนี้ เป็นโอกาสที่ดีนะครับผมจะพา เอฟ ซี เข้าไปดูบรรยากาศต่างในวันนี้นะครับ ผมจะพา เอฟ ซี ไปเนี่ยอย่างกันพ้องไปพอผมและลุงชัยเนี่ยอย่างกันพ้องนะครับวันนี้อ่า คร่าวๆก่อนนะครับน่าจะมีการล่องแพ อาบน้ำช้าง แล้วก็จะฮื้อลุงชัยนะครับอุ้มช้างอาบน้ำโชว์ฮื้อนักท่องเที่ยวหรือว่าฝรั่ง ฮื้อได้พอฮื้อได้กอยกันเนาะ ลุงชัยกับเนี้ยได้อยู่
ใครไปอุ้มช้างได้วาย
อ้าว
ช้างตัวไปเล่นไปเล่น
โอ้ก็ก้อยเอามือสอด้
โอ ทิ้งยังมันเนี่ย
อ้ายครับผมนะครับคร่าวๆนะครับตามนี้เลยนะครับแล้วก็ยังมี นั่งหลังช้าง ขี่เกวียนนะครับ แล้วก็ยังจะได้ไปดู ช้างโชว์นะครับ การละเล่นนะครับเดี๋ยวผมจะเอาภาพหรือว่าบรรยากาศ ภายในนะครับมาอวด เพื่อ เอฟ ซี ได้ดูกันครับผมป่ะพร้อมหรือยัง
อ่ะ
ลุยหรือยัง
ไปเลย
โอเคป่ะไปลุยกันเลยครับเอาลุงชัยมาเอาจุ๊บหน่อย จุ๊บหน่อยครับมาดูกล้องลุงชัย จุ๊บ จุ๊บเลย โอ้ ลุงชัยมาให้จุ๊บหน่อยอ่าไม่จุ๊บละมา
อ่ะบจุ๊บละเดี๋ยวถ่าย
ครับผม
มา เดี๋ยวจ้างใส่หมวกเฮ้อ
อ๋อเดี๋ยวช้างใส่หมวกอ่ะใส่หมวกหน่อยดูช้างนะครับช้างที่นี่น่าฮักขนาดนะครับปางช้างแม่แตง นี่คือเป็นการเออ
เอ๊ะเป็นยังเป็นยังครับ
เออใช่ลุงชัยอย่างใหญ่น่ะ อันนี้เป็นการใส่หมวกโอเคสุดยอดเลยอันนี้เป็นการโชว์ของช้างนะครับ <laughs> อาตุ
พอรอด
พอรอดโอเคพอรอด
อ่า พอรอด
พอรอดพอรอด
พอรอดน่าจะไม่รอดแล้วประเดี๋ยวนี้
อันนี้คือจะพาไปที่ไหน ครับผม จุดนี้คือจุดการแสดงของช้าง
แม่นครับ
ครับ อันนี้เป็นที่แรกที่ผมเขาเข้ามาดูกิจกรรมนะครับ นักท่องเที่ยวนักขนาด วันนี้ผมอยู่กับใครครับ
ปอรอดครับ
ปอรอด
ครับ
คนเลี้ยงช้าง
แม่น
ประจำอยู่ที่นี่เลย
ปางช้างแม่แตง
ประจำของปางช้างแม่แตงครับผม โอ้นักท่องเที่ยวนัก
เยอะเยอะวันนี้
แล้ววันนี้มีโชว์อย่างพ่อครับ
โอ้หลากหลายมีเตะบอลช้างเต้นมีหลายอย่างครับ
โอ้หลายอย่างครับ เดี๋ยวเราไปดูสถานที่ต่อไปสำหรับสถานที่นี้ลุงชัยโดนหวันแล้วไหมมาสู้ ถ้าเป็นสาวน้อยนี่สู้อยู่เนอะ <laughs> ครับผมขอบพระคุณครับ
ครับครับพี่
ลุงชัยมันบอกเขาสู้แหละเป็นฮึดฮัดฮึดฮัดหน่อย ขอกินกล้วยอ่ะจุ๊บแก้มหน่อย
โอ้โหจะควักกระจาแล้วนะ
แกนตาจะลุ้นเนอะ นะฮะอันนี้ชอบที่สุดเลยจ้า
And no two on looking it on the toward the left hand side of น้องแตง fourteen years old on your left hand side and Pong Sap seventeen years old on your right hand side. สามารถขึ้นลงน้องช้างได้ทุกทิศทางค่ะ Thank you 감사합니다 ต้องเป็นน้องช้างเชือกที่เก่งและฉลาดมากๆค่ะ โดยพี่ควานจะใช้ระยะเวลา สี่ถึงหก เดือนเลยในการฝึกน้องช้างในการวาดรูปภาพ ถ้าหากน้องช้างทำได้ดีนะคะ เราก็จะมีการป้อนกล้วยป้อนอ้อยเพื่อเป็นรางวัลให้แก่เขาค่ะ โดยวันนี้นะคะเรามีน้องช้างสามเชือกมาโชว์ทุกท่านในการวาดรูปภาพ น้องช้างเชือกแรกทางด้านซ้ายมือชื่อน้องเพิ่มทรัพย์อายุ สิบเจ็ด ปี น้องเพิ่มทรัพย์เป็นน้องช้างผู้หญิง และเป็นน้องช้างเชือกที่ตัวใหญ่ที่สุดในลานโชว์ของเรา เพิ่มทรัพย์เป็นชื่อมงคลแปลว่าเงินทองไหลมาเทมาค่ะ และเชือกที่สองนะคะ ชื่อน้องสุดาอายุ สิบเก้า ปีเป็นน้องช้างผู้หญิง น้องสุดาเป็นเพียงน้องช้างเชือกเดียวในปางช้างแม่แตงของเราที่สามารถเขียนชื่อเต็มของเขาได้ค่ะบาทเท่านั้นค่ะ และหลังจากจบโชว์นะคะทุกท่านสามารถถือรูปภาพของท่าน
อ๋อชอบอันนี้เก่งเลย
ถ่ายรูปคู่กับศิลปินช้างน้อยของเราได้อีกด้วยค่ะ ไม่เพียงแต่ทุกท่านได้รับรูปสวยๆกลับบ้านในวันนี้แล้วนะคะ ทุกท่านยังร่วมกันช่วยเหลือน้องช้างของเราอีกด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ
지금 쇼에서는 우리 샤는
看可以找苏达画片在线在 Google 或者YouTube 可以找苏达 S U D A。
ใช่ เก่งเหรอ
Now I would like to tell you all the painting in the show still available. one thousand five hundred baht, one thousand five hundred baht for one painting. If you would like to buy, please contact me. I'm on your right hand side.
จังงามเนอะ
After this kind of activity, the show not finished yet. We still have a fun football show. We still have a fun football show. หลังจากโชว์นี้นะคะเราโชว์ของเรายังไม่จบนะคะ เรายังมีโชว์การเตะ S U D A is Suda.
เก่งให้สามารถได้เหรอ อ๋อเอากำฮื้อเมจิกอันเนาะ นี่นะครับ ฝีมือของช้าง อันนี้ไม่ใช่ฝีมือเป็นฝีหูดังของช้างล้วนๆ อันนี้ใช้หูดังนะครับกับเมจิกนะครับ
ครับตอนนี้รูปภาพของน้องสุดาก็ได้ขายแล้วนะครับ
อ๋อครับผมโอเค
ขอบคุณน้องมาวินมากๆนะครับ And I would like to say thank you to Marvin to buy this painting. Thank you. Congratulations. Now is